สวัสดีค่ะ summer แบบนี้ไปทะเลกันสิคะจะรออะไร รู้นะว่าคิดถึงซีฟู้ดสดสดใหญ่ๆ น้ำจิ้มแซ่บๆกันอยู่ ขับมาแค่พุทธมณฑลสายสองแค่นี้ค่ะ ร้านนี้เหมือนยกทะเลทั้งหาดมาวางไว้ที่โต๊ะ แล้วแต่ละจานอุ้ยใหญ่มาก อืมเดี๋ยวจะหาว่าโม้ไปคนเดียวไม่มีพยาน ขอหิ้วเพื่อนไปกินด้วยเลยค่ะ สนับสนุนโดย ดีโดไอซ์ติ๊ก ไม่ใหญ่ไม่สดไม่เสิร์ฟนี่ไงคะอยู่ตร่งหน้าเรานะคะแห้วซีฟู้ดของเราเนี่ยต้องบอกเลยคุณก้องขาใหญ่จริงๆ
ไม่ใหญ่ไม่สดไม่เสิร์ฟนี โอ้ ทำไมมีทำไมมีห้าอย่างตรงหน้าผมนะคุณท็อป
อันนี้เป็นห้าเมนูเด็ดที่ใครมาที่ร้านนี้แล้วพลาดไม่ได้
อ๋อ
แต่เดี๋ยวก่อนมาคุยเรื่องความใหญ่ก่อน
ครับ
อ่ะ
พี่เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยบางทีพออาหารใหญ่มากๆเราจะมากินคนเดียวสองคนเครียดเลย
ครับ
เออ
ทำไมของเราที่ร้านมันต้องใหญ่อะฮะ
ทางร้านเนี่ยเน้นอาหารวัตถุดิบที่ใหญ่และสดครับผมตามสโลแกนเลยครับ
อ๋อ แต่ตอนนี้อยากรู้ไอ้ความใหญ่อะนะปูขนาดไหนถึงใหญ่เขาเขาใช้น้ำหนักหรือว่าใหญ่เท่าฝ่ามือ
ก็เป็นน้ำหนักครับเราเลยคัดปูที่ไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างใช่ครับไข่ที่เต็มกระดองตัวหนึ่งก็ตกประมาณสี่ขีดขึ้นไปอย่างเนี้ยประมาณสี่ขีด
เนี่ยเหรอ โอ้ คือมีแต่ไข่ทั้งกระดอง
ใช่ครับไข่เต็มกระดอง
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
ปูไข่นึ่งนมสดครับ
เดี๋ยวก่อนอยากรู้ว่าแล้วแล้วอย่างเงี้ยค่ะราคามันจานเนี้ยราคาเท่าไหร่อะน้อง
ตกปกติเนี่ยราคาโลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่จานนี้น่าจะเกินโลครับผมน่าจะประมาณไม่เกิน
โอ้
สองพัน บาทครับ
อ๋อ
โอ
โอเค
้
อย่างเงี้ยนะต้องบอกว่าถ้าเวลาเราไปภัตตาคารใหญ่ๆอ่ะกินไม่ได้นะราคาเนี้ย
โอ้
ครับ
ใช่
แล้ว
ถูก
ไหมฮะ
อย่างนี้เวลากินกินยังไงพี่หนึ่งตักแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มอะไร
ต้องครับ เออใช่ครับก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดตรงไข่ปูแล้วก็คลุกคลุกให้เข้ากันแล้วโรยกับข้าวได้เลยครับ
อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เหรอ
อุ้ย
ครับ
อย่างนี้เหรอ
ใช่
อันนี้เราต้องบอกว่าเป็นเมนูที่หลายๆคนใฝ่ฝันหานะคะเพราะ
ครับ
นี่
เวลากินคลุกมันกุ้งแล้วคุณก้องมันเลิศมากนี่นี่เดี๋ยวดูพี่ก้องกินเนาะอืมเป็นไงคุณก้องนะ
คุณดูคุณดู อืม แล้ว
เลิศมากอ่ะอันนี้ผ่านไปแล้วนะคะปลาหมึกอันนี้ปลาหมึกพันธุ์อะไรอ่ะ
หมึกหอมครับหมึก
หมึกหอมตัวใหญ่มาก
เฮ้ย มันใหญ่มากเลย
ใช่ครับอันนี้เราสั่งตรงมาจากจังหวัดระนองครับ
โอ
มันเป็นมันเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือว่ามันเป็นต้นตระกูลหมึกอะ
้
เป็นหมึกหอมน้ำลึกครับซึ่งเนื้อเขาจะไม่เหนียวเนื้อหนาและไม่เหนียวครับ
คะเนี่ย เออ เออแปลกอ่ะ
กี่บาทตอนเนี้ย
จานนี้แปดร้อยแปดสิบบาทครับ
โหโอเค
อืม ไม่แพงเลย
ครับ
ปิยะเราจะกินกันยังไงไม่เหนียวนะเดี๋ยวดูสิ
ถูกมาก
เออไม่เหนียวจริงๆ
ตัวนี้น้ำหนักเอ่อ
เออ
หนึ่งจุดหก โลครับโลหกทานคู่กับน้ำจิ้มถั่วครับ
เป็นถั่วนี่อ่ะ
เอ้ยน้ำจิ้มถั่วโอ้ยเกือบพลาด
ครับ
จะบอกว่ามันไม่เหนียวจริงอย่างที่ว่านะไม่เหนียวแต่ว่าเนื้อกรอบตึง
รส อืม
อืม
อ่ะ อันต่อไปอันนี้
กุ้งแม่น้ำเผาครับ
ไฮไลท์มากๆ
ใช่ครับ
นี่มันเป็นมันว่ายมาอยู่แถวทะเลเหรอ
อ่าประมาณภาคใต้ครับมาจากภาคใต้ครับ
แม่น้ำอะไรตาปีเหรอ
ใช่ครับแม่น้ำตะปีครับ
เหรอคะ
โอ้โหคุณน้องอันนี้ตัวนี้อย่างนี้จานนี้อะไรฮะ
เป็นกุ้งน้ำจืดครับ พันหกร้อยบาทครับ
เวลากินแม่นี่กินน้ำกินมันก่อนค่ะจิ้มที่มันก่อนนะคะเอาน้ำจิ้มที่ใส่ที่มันก่อนคุณท็อปคุณดูนี่
ระวังหน่อยนะคะคุณก้องค่ะ
ค่ะแล้วก็คลุกนะคะคลุกมันคลุกมันนะคะแล้วก็ตักมันมานะคะ ราดกับข้าวค่ะ
อ่า พี่แห้วแห้วของเรานี่นำเข้ามา
อืม
ใช่ครับ
วันหนึ่งนี่ประมาณกี่โลฮะ
ก็ออเดอร์ก็ประมาณสามสี่สิบโลครับ
โอ้โ
โอ้
แต่ถ้า
ย
ห
เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็ประมาณแปดสิบโล
โอ้โหเดี๋ยวเรากินเนื้อนะคะอุ้ยคุณหนึ่งเนื้อแบบ
อืม
อก
เด้งมากเลย
อกเด้งเลยครับ
ไม่กล้าดึงออกเลยกลัวมันเด้งออกมา
แล้วกลิ่นดีมากเดี๋ยวก่อนพี่อยากรู้เวลาที่แบบเผาเนี่ยใช้เตาอะไรฮะ
เตาถ่านครับเขาถึงจะหอมและเนื้อเขาถึงจะเด้งและอุณหภูมิต้องคงที่ต้องได้ด้วยถ้าไฟแรงไปเนื้อก็จะไหม้
อ่
โอ
ต้องใจเย็นนิด้นึงครับ
า
ต้องพอดีพอดีเนาะแสดงว่าต้องสั่งก่อนจะมาเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนขึ้นมาจากแม่น้ำตาปีทำยังไงมันถึงได้สดอย่างนี้
ก็เราออเดอร์วันต่อวันเท่านั้นครับจะไม่มาฟิตเอาไว้ครับเป็นกุ้งใช่ใช่ครับ
คือรถตีมาตลอด อีกหนึ่งเมนูเด็ดค่ะ
ส้มตำปูไข่ดองครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ไม่เคยเห็นส้มตำใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะเหมือนอย่างงานบุฟเฟ่ต์เลยราคาเท่าไหร่นะคะ
สามร้อยสามสิบบาทครับ
โอ้โหตายถูกมาก
เฮ้ย ด้วยความที่วัตถุดิบเขาใหม่อ่ะ
ครับ
สดอร่อยอยู่ที่ความสดอยู่แล้วแล้วน้ำเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าร้านนี้ดี
ดีมาก
นัวดีดีมากมาอีกหนึ่งเมนูตรงหน้าเลยคุณหนึ่งอะไรจ๊ะเนี่ย
ต้มยำหัวเนื้อไข่ปลาเก๋าครับ
โอ้โห
เฮ้ยปิยะ นี่ไข่ปลาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไข่ปลาครับ
ไหนดูซิดูซิ
เฮ้ยนี่ดิฉันนึกว่าเป็นเผือกไข่ปลานี่มันจะเหมือนเหมือนชีสไหมคุณก้องฮะ
มันมันอร่อยกรุบกรับและน้ำเขานี่ดีมาก
เหรอ
ออกเผ็ดกับเปรี้ยวครับ
บอกเลยว่าปกติแล้วดิฉันจะไม่กินต้มยำนะแบบไม่กินไข่ปลากินน้อยมากแต่อันนี้กล้ากินเพราะหนึ่งไม่คาวหอมนะฮะแล้วก็รสชาติเนี่ยไม่ได้เปรี้ยวแหลมด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นน้ำข้นนะแต่ว่าน้ำของวัตถุดิบเนี่ยลงมาเนี่ยน้ำมันเป็นสีนี้มันเข้มข้นอร่อยมาก
อืม น้ำอร่อยมาก
อ่าอร่อยจริงๆนี่ของเขามีความแบบ
ดีเนาะ
อันนี้นี่นี่ไปได้สูตรมาจากไหนฮะ
คุณพ่อครับคุณพ่อคุณแม่เปิดร้านอาหารตามสั่งมาก่อน
อ๋
โอ
ครับแล้วทา
้
อ
งผมเนี่ยก็ทำเป็นพนักงานบริษัทก็เลิกจากเป็นพนักงานบริษัทก็เลยมาเปิดร้านอาหารของตัวเอง
นี่ค่ะเพราะฉะนั้นเราแนะนำห้าเมนูเด็ดไปก่อนแต่ยังเหลืออีกหลายเมนูเด็ดๆรออยู่แล้วก็เป็นเมนูสร้างสรรค์เฉพาะของที่ร้านนี้
อืม อ่า
เราจะได้คลายข้อสงสัยว่าทำไมเขามาต่อคิวกันยาวขนาดนี้
อ้าวเอาคุณท็อปต่อไปถ้ากินของหวานล่ะของคาวแล้วกินของหวานเนี่ย
อ่ะคุณมาเอานำมานำเสนอไม่ใช่เหรอ
นี่ไงถ้าพูดถึงเมนูหวานชื่นนะรื่นรมก็ต้องพาพบกับเมนูนี้เลยค่ะในช่วง Sweet and Sour นะคะว้าวเสียงหวานกับน้ำหวานเข้มข้นเฮลซ์บลูบอยค่ะ
โอ้ย
สวัสดีครับ baby วันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูที่เป็นได้ทั้งของว่างของหวานหรือจะทานเป็นอาหารเช้าก็ยังได้ครับผม และนี่ก็คือเค้กกล้วยหอมครีมโซดา แต่งหน้าด้วยสตรอเบอรี่ glaze ครับผม แน่นอนครับวัตถุดิบหลักของเราวันนี้นะครับ ก็คือ Hale's Blue Boy กลิ่นครีมโซดาแล้วก็สตรอเบอรี่ครับผม นุ่มๆ น่าทานแบบนี้มาทำกันดีกว่าครับผม กินครีมโซดา กินสตรอเบอรี่ ทั้งนุ่มทั้งหอม Enjoy มากครับ ติดตามชมคลิปย้อนหลังนะครับ ได้ที่ Facebook Fanpage Hell's Blue Boy Enjoy ครับ
ใหม่ Blue Hawaii จาก Hell's Blue Boy ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly Plus ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
โอ้ย เพิ่มอีกแล้วคุณจอ
อ้าปากค้างเลยสิ
อันนี้อะไรอ่ะ
วันนี้ เห็นไหมฮะบอกว่าวันอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นทริปหิ้วเพื่อนมากินเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงนี้คุณก้องต้องอ้าปากค้างเพราะว่าเป็นซีฟู้ดสุดตะลึง
โอ้ โอ้โห ตะลึงมากที่คุณท็อปตักอยู่คืออะไรคะ
เนื้อปลาต้มเผือกครับ
โอ
คำคำว่าเนื้อปลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเออ
้ย เนื้อนะ
นี่มันเนื้อหรือมันแบบมันใหญ่มากพี่นึกว่าฟูกที่นอนปลา
ครับเป็นเนื้อปลาเก๋าขนาด
ปลา
ดูดิ
ใหญ่
หัวปลาต้มเผือกเนี่ยอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำซุป
ครับ
อ่า
ไม่รู้น้ำซุปเลิศไม่เลิศต้องรู้กัน
ตะลึงไหมเธอ
อร่อย
อืมนี่ไงแหมทริปนี้
ใส่ข้าวไปนะเป็นเหมือนข้าวต้มอร่อย
เอาพูดถึงข้าวอยู่ตรงหน้า
ข้าวผัดเนื้อปูก้อนครับ
เนื้อปูก้อนนะจ๊ะ
จานเท่าไหร่คะ
ห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
ให้เขานะ
โอ้เนื้อปูขนาดนี้คุณต้องให้เขานะ
โอ้เนื้อปูชูช่อมากเลยนะคะอันนี้นะคะกินแบบคุ้มจริงๆเดี๋ยวคุณก้องจะต้องตะลึงกับหอยที่ใหญ่มากอ้าวอุ้ยอยู่ตรงหน้านี้ค่ะ
เขาฝ่ามือ
ใหญ่กว่าฝ่ามือนั่นอีกอ่ะดูดินี่โอ้โหใหญ่มากเลยนี่เป็นหอยหอยนางรมสุราษฎร์เหรอฮะ
อื ม
ใช่ครับหอยนางรมสุราษฎร์ไซส์จัมโบ้ครับ
จัมโบ้นี่คือต้นตระกูลเขาใช่ไหมฮะ
<laughs>
มากเลยอ่ะ
ใหญ่มากเขาอายุเท่าไหร่อะน้องอันนี้
ใช้เวลาหลายปีอยู่ครับอันนี้นานๆจะมีสักครั้งครับ
ใช่ไหม นานๆจะมีสักครั้งนะคะแต่ถ้ามาที่แห้วซีฟู้ดเนี่ยหารับประทานได้
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหกสิบบาทครับ
ผมไม่ปูน้องถูกมากคุณทับลองเลยไหม
ให้คุณก้องลองก่อนอันนี้มาจากสุราษฎร์ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
เวลาจะกินหอยนางรมให้อร่อยเนี่ยต้องให้ครบเครื่องซึ่งแน่นอนขาดไม่ได้กระถินเดียนชอบความใส่ใจเขาคุณก้อง
อ่า อ่า
กระถินบางที่บางร้านนะให้มาเป็นสังๆล่วงๆกระถินแก่ๆนะก็จะแบบกระถินปิยะอ่ะ
อ่า แก่เป็นคนกินนะฮะ ตัดก่อนนะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู
พี่หนึ่งมันไม่กล้ากินมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ต้องคำเดียวให้หมดนะครับถ้าตัดแล้วเสร็จไส้เขาจะแตก
บ้าพี่หนึ่ง
แล้วเขาจะกินยังไงอ่ะปิยะ
อ่ะคุณน้อมลองเลยคำนี้ให้หมด
บ้าฉันเอาแบบฉันเอาตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กพอปากกับนะนี่นี่คุณผู้ชมนี่ขนาดว่าตัวเล็กนะโอ้โห
อ๋อมันมันแตกเหรอคุณหนึ่ง
ถ้าไส้เขาจะแตกครับ
เหรอฮะ
โอ้เหรอมันไม่อร่อยเหรอแต่แตกไม่อร่อยเหรอ
มันจะไม่นวลในปากครับ
น้ำมันไม่หวาน
ใช่ครับ
อาจจะลองกินดูใส่ครบเซตเลยจะลองดู
เดี๋ยวจะลองดู
เมื่อกี้ขอบอกบอกไหมครับว่าขณะเขากำลังตัดอยู่ข้าวผัดปูเขาเนี่ยนะคะข้าวร่วนมากอร่อยมากแล้วบอกก่อนถ้าคนชอบเค็มนิดนึงใส่น้ำปลาพริกหน่อย เลิศมากอันนี้
เออเออเฮ้ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งคนเนี่ยนะช่วงหน้าร้อนกลัวมากจะกินอาหารทะเลอ่ะกินของสดกินหอยอย่างเงี้ยของคุณเนี่ยเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรเป็นยังไงบ้าง
หอย
มาอันดับต้นๆเลยครับความสะอาดความสดถ้าสด แต่ไม่สะอาดก็ทำให้ท้องร่วงได้แต่อันนี้
ใช่
อ่ะอ่ะลองดูนะฮะ
กวนเข้าไปกวนเข้าไป
หอยยักษ์หอยนางรมสุราษฎร์
ไอ้บอกว่าหนึ่งมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ครับ
ฉันกินไม่ได้หรอกหอยใหญ่อย่างเงี้ยหนึ่งอยากลองชิมนะหั่นได้ไหม
ครับได้ครับได้ครับ
หั่นมันจะไม่เสียรสชาติไหม
ครับ
ทำไมของพี่ไม่ได้ทำไมของไม่ค่อยหั่นน่ะ
พี่ก้องเขาไม่ทานหอยก็อยากให้เขาลองทานดูครับ
อร่อยมากคุณผู้ชมมันไม่ใช่เฉพาะหอยนะคะนี่นี่สดไปยันกระถินเข้าใจแล้วทำไมต้องมาต่อแถวกินร้านนี้อร่อยมากต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกินข้าวแล้วก็เป็นเนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนูนะคะร้านนี้ที่พิเศษคือพริกขี้หนูของเขาเนี่ยเม็ดเล็กพริกเม็ดเล็กเนี่ยมันจะเป็นพริกอ่อนหายากเดี๋ยวดูซิสูตรนี้สูตรคุณแม่
หอยนะ หวานมาก
สูตรคุณแม่ครับ
หรอ
ก็เราก็ดัดแปลงมาเรื่อยๆตามตามรสชาติ
อุ้ยเมื่อกี้พี่
เนื้อปูสดรสชาติดีมากมันกลมกล่อมเรื่องอาหาร ปูมันแน่นมากเลยเนาะ
พี่เห็นนะทุกๆรายละเอียดที่เขาใส่ลงไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดที่เป็นแบบยอดอ่อนพริกเม็ดเล็กอะไรต่างๆอ่ะมันทำให้รสชาติก็ดีนะคะกลิ่นทุกอย่างมันลงตัวมากเลยอ่ะ
อืม เออ
สุดรอบ
อืมอร่อยมาก
อ่ะมาต่อไปกับคุณก๊อฟ
กุ้งแม่น้ำทอดเกลือครับ
อันนี้ทอดเกลือนะทอดเกลือจะแตกต่างนะ
อืม
ครับ
คุณก้อง
คุณดูกุ้งนะอย่างนี้จานเท่าไหร่คุณหนึ่ง
ตัวนี้ห้าขีดครับโลละพันหกครับสองตัวเนี่ยพันหกร้อยบาทครับ
นัวกำลังอร่อย
อืม
ถึงแม้ทอดเกลือแต่ไม่ได้เค็มนัวรสชาติดีมากและไม่มัน
เนี่ยเขาพูดซะจนต้องลองเลยอ่ะ
ลองกินดู ลองดู
นี่นี่
อืม
อันนี้มันคือมันกุ้งป่ะน้อง
มันกุ้งครับ
นี่เกลือเนาะ
เกลือครับ
อร่อยมากเลยอ่ะคุณผู้ชมอ่า
อืม
พี่ท็อปลองลองเจาะหัวกุ้งกุ้งทอดเกลือครับมันเขาจะแตกออกมาเนี่ยมันมันออกมาแล้วครับ
ดีอะ
นี่ไงนี่นี่นี่อ้ายมันอะไรมันอะไร
นี่โอ้
มา
อืม
โอ้ สุดๆเลยมาร้านนี้นอกจากเมนูเด็ดบนโต๊ะนี้มีอะไรแนะนำอีกบ้าง
ที่ร้านเนี่ยมีร้อยกว่าเมนูครับ
เหรอ
ทุกเมนูนี่เด็ดหมดทุกเมนูเลยครับแต่หลักๆก็คือบนโต๊ะนี้ทั้งหมดครับ
อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตที่คนนิยมสั่งเยอะที่สุดใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นมาร้านนี้เนี่ยนะคะแห้วซีฟู้ดเมนูตรงหน้านี้คือเมนูที่คุณไม่ควรพลาดใช้ว่าเป็นเมนู
ถูกต้องครับ ครับ
มัสมัสมัส
ประจำเมนู signature นะคะที่คนนิยมสั่งกันเนาะ
โอ้ยตายแล้วเลิศมากพาเพื่อนมากินอาหารดีๆแบบนี้แบบกุ้งหอยปูปลาที่ร้านแห้วซีฟู้ดนี่เลิศมากๆเลย
ชอบของมีประโยชน์ใช่ไหม
ชอบ
ถ้าอยากจะกินของมีประโยชน์ต้องบอกเลยว่าอย่าลืมตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
โอ้
เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly Plus
คุณชื่อมาก
ใช่อันนี้เหมาะกับคนในครอบครัวเลยนะเพราะว่าเนี่ยคือนมผึ้งที่โดสสูงและอุดมไปด้วยสารอาหาร
เออ เอ้า
แล้วถ้าคุณก้องอยากรู้นมผึ้งเนี่ยมีประโยชน์ยังไง
ทำไม
ไม่ยากค่ะไปสอบถามได้ตรงนี้เลยรายละเอียดตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ
โอ้
ลิ้นติดโปรแฟร์
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณก้อง
ตายแล้ว
แหมนึกว่าคุณไม่อยู่ว่าจะลองชิมดูอันนี้ปลาส้มไร้ก้างใช่ไหมฮะ
ปลาส้มไร้ก้างจากร้านปิ่นมณีคุณน้องค่ะปลาส้มคนนี้กรอบนอกนุ่มในค่ะ
เฮ้ยของอร่อยพวกนี้ไปหากินได้ที่ไหนเนี่ยจะจิ้มก็เกรงใจ
ที่นี่เลยค่ะงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะมีแค่เจ็ดวันค่ะยี่สิบห้าเมษายนนะคะถึงหนึ่งพฤษภาคมที่ชั้น G The Mall Life Store
โอ้โห
บางกะปิค่ะ
คุณขาดูปลาส้มเขาชิ้นใหญ่มากๆเลยอ่ะมาก
นี่ดู อาที่คุณกินอยู่นี้นะครับเป็นปลาส้มนะคะแบบที่เรียกว่าไร้กล้างนะคะ
อันนี้เป็นยังไงฮะ
เป็นแบบนุ่มค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นเนื้อปลาแบบนุ่มคือเขาเอาเนื้อปลาส้มมาบดเป็นหลายก้อนก็นุ่มทานได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
โปรโมชั่นก็ราคาพิเศษมากคุณพ่อค้า
ดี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 ช่วยไหม
ครึ่งกิโลร้อยหกสิบบาท
แหบแล้วนี่
หนึ่งกิโลสามร้อยบาทลดไปยี่สิบบาท
ไหวนะ
ไหวสิคะบอกก่อนว่าอร่อยจริงๆนะคะสำหรับปลาส้มปิ่นมันมีปลาส้มไร้ก้างนี่อร่อยจริงๆเลยไปหาซื้อเลยคนซื้อกันเยอะมากเลย
ค่ะ อร่อยจริง อ่าอันนี้คุณก้อง
มาต่อเขาบอกก่อนนะคะเป็นน้ำส้มสดคั้นแท้ๆเลยนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยธรรมชาติจริงๆครับ
โอ้โหอันนี้เขาใช้ส้มสายพันธุ์อะไรบ้างคุณก้อง
สายน้ำผึ้งและก็ส้มเขียวหวานค่ะ
เอามาผสมกัน
เอาผสมกันมีเลือกสามไซส์ค่ะไซส์
เออ
S เนี่ยขนาดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
อืม
สี่สิบบาทไซส์ S คือเล็กค่ะ
อันนี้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 นี่
ไซส์ M ห้าร้อยมิลลิลิตร
อันนี้
เก้าสิบบาท
ฮะ
แล้วก็อันนี้ค่ะไซส์ L
ว้าว
พัน มิลลิลิตร ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
กินเลยได้ไหม
โปรโมชั่นนี้ค่ะเปิดได้เลยค่ะซื้อครบสามร้อยเก้าสิบเก้าแถม Glass Exclusive แก้วน้ำสุดพรีเมียมด้วยคุณท็อปค่ะ
กินเข้าไปนี่แบบว่า อร่อยเขาเรียกว่าเรียกว่าของเขาแท้ๆไม่มีจกตาเห็นยังไงอร่อยยังไงนะคะไปที่งานอร่อยอย่างนี้แน่นอนค่ะ
ที่ลิ้นติดโปรแฟร์นะคะมีเพียงแค่เจ็ดวันค่ะยี่สิบห้าเมษายนถึงหนึ่งพฤษภาคมที่ชั้น G The Mall Life Store บางกะปิห้ามพลาดนะคะแล้วเจอกันคุณท็อปค่ะเจอกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณก้องมาทางไหนฮะ
ไปแล้วไปแล้วนะคะ
ไปทางนั้นเลยค่ะ ลิ้นติดโปรโกติดดาว ลิ้นติดโปรโกติดดาว นี่คือขนมหวานนะคะล้างปากเวลาเรากินซีฟู้ดแล้วจะกินขนมหวานเนี่ยบางทีพี่ไปหลายๆที่ชอบทำเป็นขนมแบบ frozen
ครับ
ไปรับมาแต่ขนมของที่แห้วซีฟู้ดนี่เป็นขนมมาจากที่ไหนคะ
เป็นขนมไทยที่คุณอาเป็นคนทำเองทุกวันครับ วันต่อวันครับเก็บเก็บข้ามข้ามคืนไม่ได้นะครับ
โอ้โห
จะเสีย
เหรอมีกี่ชนิด
ครับผม วันต่อวันเนี่ยก็คือจะไม่ซ้ำกันแล้วแต่วันนะครับ
อืม โอ้มีหลากหลายชนิดมาให้เลือกนะคะเพราะฉะนั้นมากินเนี่ยไม่ผิดหวังไม่ว่าจะคาวไม่ว่าจะหวานนะคะชื่นใจทั้งนั้นเลยพี่กินนี่ดีกว่านี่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 
ครับ
ทับทิมกรอบ
รวมมิตรครับ
รวมมิตรนะคะนี่น่ารับประทานมากอันนี้คือเดี๋ยวใส่น้ำแข็งแล้วก็
ใส่น้ำเชื่อมใช่ครับกะทิครับ
กะทิ
ซ้ายก่อนที่จะไปดูนะคะทางพี่หนึ่งเนี่ยทำยำแมงดาให้กินนะคะไปนี่ดีกว่าค่ะหมอกล้องเขาบอกว่าให้ไปเที่ยวฮ่องกงไหว้พระเขานะคะยี่สิบพฤษภาคมนี้นะคะบอกก่อนว่าเก๋มากเพราะหมอกล้องก็จะไปไหว้พระนะคะสามวันสองคืนไหว้แห่งที่แบบเรียกว่าเลิศทุกแห่งเลยนะคะติดต่อกันเลยนะคะที่นี่ข้างล่างได้เลยค่ะเราติดต่อไปดูนะคะว่าทริปนี้มีบ้างกินเลิศพักเลิศที่ไหว้พระเลิศเลิศทุกอย่างไปกับหมอกล้องทัวร์ไปได้เลยนะคะ
พามาทำเมนูแนะนำของที่ร้านนะคะทำสดๆคุณก้องรู้จักดีนี่คะเนี่ย
อะไรคะ แมงดารู้จักพูดเลยเพราะว่าตัวเนี้ยเหมือน Predator
เหมือน Predator เหรอไหนคุณบอกว่าคุ้นเคยเคยแบบว่าเคยใช้ชีวิตกับเขา
เคย เคยใช้เมื่อหลายปีก่อนแล้วค่ะตอนนี้ไม่มีใครมาอยู่บนหลังแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่เป็นไข่แมงดานี่ส่วนใหญ่แมงดาเนี่ยเวลาเขาทานนะตอนเด็กๆคุณแม่พี่เนี่ยเตือนให้ระวังบอกว่าระวังนะไปเจอเป็นแมงดาพิษจริงๆมันคืออะไรฮะ
อ่าอันนั้นอาจจะดูไม่เป็นทางเราเดี๋ยวใช้แมงดาชามซึ่งทานได้ครับ
แล้วปกติแมงดาไข่เยอะอย่างนี้ไหมคุณ
เยอะทุกตัวครับการันตีครับจะ
พวกนี้นี่เขาเป็นแมงดาทะเลหรือแมงดาเลี้ยงอะฮะ
แมงดาทะเลครับ
เหรอเอามาให้พี่ก้องเลี้ยงสิเขาเลี้ยงแมงดาเก่ง
ครับ
แมงดาเลี้ยงเก่งมากเลี้ยงสี่ห้าปีอะไม่ไปไหนเลย
<laughs>
ไข่มันเยอะอย่างนี้ทุกตัวเลยเหรอคะพี่หนึ่ง
เยอะทุกตัวครับ
ของร้าน
แล้วอย่างนี้
ครับ
นี้
ต้องแมงดาอายุประมาณเท่าไหร่ถึงใช้ได้
ประมาณสองปีครับ
สองปี
ใช่ครับ
เอาอย่างนั้นมาปรุงของอร่อยจากยำไข่
ก็ ก็
จะโกยไข่เหรอจะโกยเหรอ
แมงดา
ครับผม
พี่ขอโกยพี่ชอบโกยไข่ต้องจับอย่างนี้ใช่ไหม
แต่
โอ้ยตายแล้ว
นี่ไข่เขาจริงๆไม่ใช่ไปเอาไข่อะไรมา
ครับตัวต่อตัวนะครับไข่เขาครับ
หรอไข่แมงดานี่ความเด่นของมันเนี่ยนะมันหอมอร่อยยังไง
มันจะมันครับมันแล้วก็จะนุ่มถ้าไข่แข็งเนี่ยก็จะเราจะไม่ได้ใช้จะเป็นไข่นุ่มเท่านั้นไข่อ่อน
นี่มีความหอมไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แหมติดใจกลิ่นแมงดาแล้วนะเรา อะไรฮะเป็นอะไร
แมงดาดูดหน้า
<laughs> เริ่มได้เลยไหมครับ
เริ่มได้เลยค่ะ
ครับผมอย่างแรกใส่พริกขี้หนูสวนนะครับพริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กนะครับตามด้วยมะนาวแท้นะครับมัน
ค่ะ
น้ำปลาอย่างดีครับ
น้ำปลาดีนะคะ
ครับตามทรายครับจะออกเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็หวานที่หลังครับผมครับ
อ่า ดูสิน่ากินมากเลยอ่ะ
นี่คือเขายำใหม่ๆเลยคุณผู้
โอ
ครับ
ชม
้
นี่เวลาที่แม่ครัวไม่พอน้องหนึ่งก็เข้าครัวช่วยเขาบ้างไหม
ปกติเข้าครัวทุกวันอยู่แล้วครับ
เขาทำเอง
เพราะ
ครับทำเองครับ
น้องจ๋าอันนี้นะเป็นแครอทสีเหลืองนั่นคือ
มะม่วงครับ
มะม่วงอะไรอะฮะ
โอ้มะม่วงแก้วขมิ้นครับ
สีสวยมากเลยอะอุ้ยรู้สึกมันเหมือนเป็นยำสมุนไพรเลยคุณผู้ชม
ที่ร้าน
อันนี้เสร็จแล้วครับเราก็พร้อมเทอันนี้ลองเพื่อกันน้ำยำ
มันจะซึมไปตามตัวตัวแมงดา
ใช่น้ำยำจะไหลออกเราต้องกันเอาไว้ไม่ให้น้ำเขาไหลออก
นี่
จานนี้เท่าไหร่ฮะ
จานนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ
เพราะแมงดาหนึ่งตัวแมงดาตัวใหญ่มากอ่ะ
ครับ แล้วก็โรยด้วยสาหร่าย
นี่ค่ะอ่า
อ่ะคุณน้อมลองชิมคุณน้อมลองชิม
อ้าวเดี๋ยวพี่เอาชิมให้รสพ่อครัวหัวป่านะฮะตอนแรกนึกว่าเขาใส่น้ำตาลจะเยอะจะหวานไม่เลยนัวมากคุณก้องคือความยำเขานี่มืออาชีพเลยจริงๆครบ
ฮะ
อ่ะ
รสนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีแบบหวานนำเปรี้ยวเค็มอะไรกำลังดีมากเลยแล้วความสดของแมงดา
อ่า
แมงดานี่มันเลิศมาก
นี่ สุดเลิศมาก
พี่หนึ่งถ้าจะมาเปิดวันไหนถึงวันไหนมาที่ไหนยังไงบ้างบอกคุณโทรศัพท์สิ
เปิดทุกวันนะครับร้านตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสายสองครับฝั่งขาออกถนนเพชรเกษมนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า เจ็ด สี่ ห้า เก้า ห้าครับ
เพราะนั้น
มาได้เลย
รู้พิกัดรู้เบอร์โทรศัพท์สนใจอยากทานเมนูไหนเช็คก่อนว่ามีของไหมโทรมาได้เลยนะคะแห้ว
ครับ ครับ
เปิดทุกเปิดทุกวันนะคุณท็อปไม่มีวันหยุด
ซีฟู้ด
มีวันหยุดครับหยุดสิ้นเดือนครับ
หยุดสิ้นเดือนหยุดสี่วันติด
โทรมาเช็คก่อนนะคะ
ครับ
อืมนะนะ
โอเคขอบคุณพี่หนึ่งแห้วซีฟู้ดมากค่ะชื่อ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณน
จริงคือ
ครับ
ะ
แห้วซีฟู้ดปูดองหัวปลาหม้อไฟ
หัวปลาหมอครับผม
อ้าวก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าเนี่ยกับลิ้นติดโปรโกติดดาววันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ